สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวข้อสอบ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชุดที่สองกันต่อนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังเตรียมความพร้อมที่จะสอบเข้ารับราชการนะครับในทุกกระทรวงทบวงกรม รวมถึงเตรียมความพร้อมในการสอบในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็สอบเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับนี้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชม ในข้อที่หนึ่งนะครับ การบริหารราชการตามมาตรา สามทับหนึ่ง ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย วัตถุประสงค์อย่างไรนะครับ มีวัตถุประสงค์อย่างไร ในที่เขาบัญญัติเอาไว้ในมาตรา สามทับหนึ่ง ของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ กอไก่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ขอไข่เพื่อผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ คอควาย การลดภารกิจและยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น งองูถูกทุกข้ออ่ะข้อนี้ตอบข้อไหนครับ เฉลยข้ององูนะครับคุณผู้ชมถูกทุกข้อ ข้อนี้เนี่ยค่อนข้างจะสอบถามบ่อยนะครับ ออกเป็นคำถามบ่อย แต่อาจจะถามในลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ใน สามทับหนึ่ง เนี่ยบัญญัติเอาไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ การบริหารราชการตามพระราชบัญญัตินี้ พระราชบัญญัตินี้ก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นไปเพื่อ ประโยชน์สุขของประชาชน นะครับ ประโยชน์สุขของประชาชน เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ความมีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ การลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน การลดภารกิจและยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น การกระจายภารกิจ และการและทรัพยากรให้แก่ท้องถิ่น การกระจายอำนาจตัดสินใจ การอำนวยความสะดวก และการตอบสนองความต้องการของประชาชน นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ที่บัญญัติเอาไว้ในมาตรา สามทับหนึ่ง เลยนะครับ วรรคต่อมา การจัดสรรงบประมาณและการบรรจุแต่งตั้งบุคคลเข้ารับ เข้าดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะต้องคำนึงถึงหลักการตามวรรคที่หนึ่งด้วยนะครับ วรรคที่สามในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ ต้องใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตรงนี้ขีดเส้นใต้เอาไว้ก็ได้นะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการต้องใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำนึงถึงความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงาน นะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนนี่สำคัญเลยนะครับ ความรับผิดชอบ ของผู้ปฏิบัติงานการมีส่วนร่วมของประชาชนการเปิดเผยข้อมูลการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ตามความเหมาะสมของแต่ละภารกิจนะครับ วรรคที่สี่นะครับเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรานี้จะตราพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการปฏิบัติราชการและการสั่งการให้ส่วนราชการและข้าราชการปฏิบัติก็ได้นะครับเพราะนั้น นี่คือรายละเอียดวัตถุประสงค์ นะครับของพระราชบัญญัตินี้นะครับมาตรา สามทับหนึ่ง นะครับ ข้อที่สอง ข้อใดเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน แบบการกระจายอำนาจนะข้อไหนเป็นการกระจายอำนาจนะครับ กอไก่ ระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ใช่ไหมครับตรงนี้ขอไข่ ระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค คอควายระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง อ่าข้อไหนเป็นการ กระจายอำนาจนะครับเป็นการบริหารราชการแบบการกระจายอำนาจนะครับ เฉลยคอควาย ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ บัญญัติเอาไว้ในมาตราที่สี่นะครับ ให้จัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินดังนี้ หนึ่ง ระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ส่วนกลางก็เป็นการรวมอำนาจนั่นเองนะครับรวมอำนาจการบริหารจัดการเขาเรียกว่าการรวมอำนาจเป็นการบริหารราชการส่วนกลางนะครับ สองเนี่ยระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค ส่วนภูมิภาคนี่คือจังหวัดและอำเภอเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการแบ่งอำนาจจากส่วนกลางมา ให้ ในส่วนของภูมิภาคคือจังหวัดและอำเภอในการบริหารนะครับส่วนกลางก็ได้แก่ กระทรวงทบวงกรมต่างๆนั่นเองนะครับเป็นการรวมอำนาจส่วนภูมิภาคเป็นการแบ่งอำนาจนะครับ สาม ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยตรงนี้นะครับคือการกระจายอำนาจ นะครับกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานครเมืองพัทยาเป็นต้นนะครับนี่คือ ระบบการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเป็นแบบการกระจายอำนาจนั่นเองนะครับ ในข้อที่สามข้อใดคือการบริหารราชการส่วนกลางนะเมื่อข้อเมื่อสักครู่นี้เรา พูดคุยกันไปแล้วนะครับบริหารราชการส่วนกลางคือข้อไหนครับคุณผู้ชมกอไก่จังหวัดอำเภอ ขอไข่องค์การบริหารส่วนจังหวัด คอควายตำบลหมู่บ้านงองูกระทรวงทบวงกรม ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ตอบงองูกระทรวงทบวงกรมนะครับนะทีนี้เพื่อความชัดเจน เรามาดูในมาตราที่เจ็ดนะครับ ให้จัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางดังนี้ วงเล็บหนึ่งสำนักนายกรัฐมนตรี วงเล็บสองกระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากับกระทรวง สาม วงเล็บสามทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง วงเล็บสี่กรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวง นี่คือ อการบริหารราชการส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นเฉลยงองูก็คือกระทรวงทบวงกรมนะครับ เป็นการบริหารงานราชการส่วนกลางนั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่สำนักนายกรัฐมนตรี มีฐานะเทียบเท่ากับส่วนราชการใด สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกอไก่กระทรวง ขอไข่ทบวง คอควายกรม งองูจังหวัด ตอบข้อไหนครับสำนักนายกรัฐมนตรี ฐานะเทียบเท่ากับส่วนราชการใด เฉลยกอไก่เทียบเท่ากับกระทรวงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมไปดูในมาตราที่เจ็ดวรรคสามนะครับ บัญญัติว่าสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเป็นกระทรวงนะครับเทียบเท่ากระทรวงนะครับ คำถามที่ห้าบุคคลใด บุคคลใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบในการกำหนดนโยบายเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงานในสำนักนายกรัฐมนตรี บุคคลใดเป็นผู้บังคับบัญชา ในสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คอควายปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี งองูประธานสภาผู้แทนราษฎร ข้อนี้ คือบุคคลใดครับ คำตอบคือกอไก่นายกรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรี มาตราสิบวรรคสองบัญญัติเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าสำนักนายกรัฐมนตรี มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ และรับผิดชอบ ในการกำหนดนโยบายเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงานในสำนักนายกรัฐมนตรี ให้สอดคล้องกับนโยบายที่คณะรัฐมน คณะรัฐมนตรีแถลงเอาไว้ต่อรัฐสภา หรือที่คณะรัฐมนตรีกำหนดหรืออนุมัติ นะครับโดยจะมีรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการก็ได้นะครับ ต่อมาในข้อที่หก ข้อใดคืออำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี อ่า นายกรัฐมนตรีมีบทบาทมีอำนาจหน้าที่อย่างไรนะครับกอไก่ กำกับโดยทั่วไปซึ่งการบริหารราชการแผ่นดิน ขอไข่บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารทุกตำแหน่ง ซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรม และส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม ข้อควาย วางระเบียบปฏิบัติราชการเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เป็นไปโดยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่น งองูถูกทุกข้อ ข้อใดคืออำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะครับ เฉลยงองูครับ ถูกทุกข้อ ทุกข้อที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคืออำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีทีนี้เรามาดูฉบับเต็มเลยนะครับมาตราสิบเอ็ด บัญญัติเอาไว้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง มีหน้าที่ในการกำกับโดยทั่วไปซึ่งการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อการนี้จะสั่งให้ราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนราชการซึ่งมีหน้าที่ ควบคุม ราชการส่วนท้องถิ่นชี้แจง แสดงความคิดเห็นทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการ ในกรณีจำเป็นจะยับยั้งการปฏิบัติราชการใดๆ ที่ขัดต่อนโยบายหรือมติของคณะรัฐมนตรีก็ได้ และมีอำนาจสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการของราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ หน้าที่วงเล็บสอง มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีกำกับ การบริหารราชการของกระทรวงหรือทบวงหนึ่ง หรือหลายกระทรวงหรือทบวง วงเล็บสาม บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารทุกตำแหน่งซึ่งสังกัดกระทรวง ทบวงกรม และส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม วงเล็บสี่สั่งให้ข้าราชการซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรมหนึ่ง มาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรี โดยจะให้ขาดจากอัตราเงินเดือนทางสังกัดเดิมหรือไม่ก็ได้ ในกรณีที่ให้ขาดจากอัตราเงินเดือนทางสังกัดเดิม ก็ให้ได้รับเงินเดือนในสำนักนายกรัฐมนตรีในระดับและขั้นที่ไม่สูงกว่าเดิม วงเล็บห้า แต่งตั้งข้าราชการซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรมหนึ่งไปดำรงตำแหน่ง ของอีกกระทรวงทบวงกรมหนึ่ง โดยให้ได้รับเงินเดือนจากกระทรวงทบวงกรมเดิม ในกรณีเช่นว่านี้ให้ข้าราชการซึ่งได้รับแต่งตั้ง มีฐานะเสมือนเป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงทบวงกรมซึ่งตนมาดำรงตำแหน่งนั้นทุกประการ นะครับแต่ ถ้าเป็นการแต่งตั้งข้าราชการตั้งแต่ระดับตำแหน่งอธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไปเนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี นะครับเพราะฉะนั้น ในตำแหน่งอื่นๆก็ สามารถดำเนินการได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งประเภท ตั้งแต่อธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไปต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเสียก่อนนะครับ วงเล็บหกแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานที่ปรึกษา ที่ปรึกษาหรือคณะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี หรือเป็นคณะกรรมการเพื่อปฏิบัติราชการใดๆ และกำหนดอัตราเบี้ยประชุมหรือค่าตอบแทนให้แก่ผู้ซึ่งได้รับแต่งตั้ง วงเล็บเจ็ดแต่งตั้งข้าราชการการเมืองให้ปฏิบัติราชการในสำนักนายกรัฐมนตรี วงเล็บแปด วางระเบียบปฏิบัติราชการเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปโดยรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพ เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่น วงเล็บเก้า ดำเนินการอื่นๆในการปฏิบัติตามนโยบายระเบียบตามวงเล็บแปด เมื่อมาคณะเมื่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้วให้ใช้บังคับได้ ก็หมายความว่าในวงเล็บที่แปดเนี่ยเป็นเรื่องของการวางระเบียบ ในการปฏิบัติราชการนะครับจะต้องได้รับ ความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีนะครับจึงจะใช้บังคับได้ทั้งหมดนี้นะครับคุณคุณผู้ชมคืออำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนะครับตามมาตราสิบเอ็ดนั่นเอง ต่อมาในข้อที่เจ็ด นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะแต่งตั้งข้าราชการตั้งแต่ตำแหน่งอธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไป ต้องได้รับอนุมัติจากผู้ใดก่อนอ่าข้อข้อที่หกเมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้พูดถึงกันไปแล้วนะครับก็คือ ถ้าเป็นตำแหน่งตั้งแต่อธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไปเนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติจากข้อใดข้อนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือข้ององูคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเฉลยข้องงองูนะครับคณะรัฐมนตรี นะครับมาตราสิบเอ็ดนายกรัฐมนตรีในหัวในฐานะหัวหน้ารัฐบาลมีอำนาจหน้าที่วงเล็บห้าแต่งตั้งข้าราชการนะครับการแต่งตั้งข้าราชการเนี่ย ซึ่ง ถ้าเป็นการแต่งตั้งข้าราชการตั้งแต่ตำแหน่งอธิบดี หรือเทียบเท่าขึ้นไปจะต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเสียก่อนนะครับ ข้อแปดบุคคลในข้อใดเป็นข้าราชการการเมือง อ่าข้าราชการการเมืองคือข้อใดกอไก่ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร ขอไข่ผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คอควายเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง อ่าบุคคลในข้อใดเป็นข้าราชการการเมืองนะครับ เฉลยข้อควาย เลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเป็นข้าราชการการเมืองนะครับ มาตรา สิบสาม วรรคสองบัญญัติเอาไว้ว่า ให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี เลขาธิการนายกและรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เป็นข้าราชการการเมืองนะครับ และให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร และผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ข้อ เก้า บุคคลใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบการปฏิบัติราชการในสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับใครเป็น ผู้บังคับบัญชาข้าราชการนะครับกไก่เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ขอไข่เลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควายผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง ข้อนี้คือข้อไหนครับ เฉลยกอไก่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตง่ายๆนะครับเวลาเราทำข้อสอบเนี่ย เขาถามว่าผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชา นะครับบังคับบัญชา สำนัก บังคับบัญชาข้าราชการในสำนัก ในสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ ถ้าช้อยมี นะครับก็ต้องไปดูในส่วนของสำนักนายกนะครับ ผู้ที่ ดูแลบังคับบัญชาข้าราชการเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขาธิการนะครับถ้าสำนักนายกเราก็เรียกว่าว่าเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะครับถ้าเป็นสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ยก็จะ สำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีก็จะเป็นเลขาธิการรัฐมนตรีเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับ มาตรา สิบสามเนี่ยบัญญัติเอาไว้แบบนี้นะครับว่าสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการทางการเมือง และก็มีเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ และรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี และก็ให้มีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร เป็นผู้ช่วยสั่งปฏิบัติราชการ และจะให้มีผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการด้วยก็ได้นะครับ วรรคต่อมาให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเนี่ยเป็นข้าราชการการเมือง และให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร และผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูตรงนี้นะครับถ้าเขาถามว่า บุคคลใดเป็นข้าราชการการเมืองนะครับ ตรง อย่างเช่นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเนี่ย นะครับจะมีคำว่าการเมืองเนี่ยนะครับลองสังเกตง่ายๆก็จะเป็นข้าราชการการเมืองนะครับแต่ถ้าเป็นในฝ่ายบริหารนะครับในฝ่ายบริหารเนี่ยเขาก็จะให้เป็นข้าราชการพลเรือนนะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เรา จดจำหรือเป็นจุดสังเกตในการทำข้อสอบได้นะครับ ต่อมาในข้อที่สิบนะครับบุคคลใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ และรับผิดชอบการปฏิบัติราชการในสำนัก เลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับใครเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ กอไก่เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ขอไข่เลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควายผู้ช่วย นะครับผู้ช่วย เลขาธิการนายกรัฐมนตรี งองูไม่มีข้อใดถูกต้องนะครับตรงนี้ เราลองสังเกต ข้อสอบนะครับง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้เขาถามสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่แน่นอนกอไก่นะครับไม่ใช่แน่นอน อ่าเพราะเขาไม่ได้ถามสำนักนายกนะครับเขาถามสำนัก เลขาธิการคณะรัฐมนตรี อ่าทีนี้ ในข้อ คอควายเนี่ยเป็นผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อ่าผู้ช่วยเนี่ยไม่ใช่แน่ครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกจะอยู่แค่ขอไข่ ที่ น่าจะเป็นไปได้ก็คือเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ เพราะส่วนใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาข้าราชการในในหน่วยงานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลขาธิการนะครับถ้าเป็นคณะรัฐมนตรีก็คือเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ถ้าเป็น นายก สำนักเลขาธิการนายกก็จะเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีถ้าเราสังเกตง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสิบเนี่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ มาตราสิบห้าบัญญัติเอาไว้แบบนี้นะครับว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับ ราชการ ของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา และราชการในพระองค์ มีเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการนะครับ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการ ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี และให้มีรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการ และจะให้มีผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการด้วยก็ได้นะครับ วรรคที่สองให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ อ่าตรงนี้ ตรงนี้แตกต่างกันนะครับเลขาธิการ คณะรัฐมนตรี นะครับจะไม่มีฝ่ายการเมืองเลยนะครับตรงนี้เลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและผู้ช่วยเนี่ย เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญทั้งหมดเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้นะครับในชุดที่ สอง ของ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับจำนวน สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดยังไม่หมดนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเรียนรู้ อยากจะเตรียมความพร้อมในการเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการเนี่ยเรากดติดตามกันเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อในคลิป ในคลิปต่อไปนะครับ